เออนี่กรีน เราว่าเราจะไปบอกพี่ลินกับพี่สีน่ะให้เลิกจับคู่เรากับชิน
ทำไมอะ
ก็เรากลัวว่าเธอจะอึดอัดอะ
มันไม่ได้อึดอัดอะไรหรอก
จริงเหรอ
อืม จริง นี่แล้วถึงเธอไปบอกนะยังไงพี่ลินพี่สินเขาก็ไม่ยอมอยู่ดีอะ ไม่ต้องไปบอกหรอกเสียเวลา
กรีนเอาจริงๆเธอไม่ต้องไปนึกถึงพวกเขาอะ จริงๆแล้วเธอรู้สึกยังไงกันแน่
เขาบอกว่าไม่ได้รู้สึกอะไรไง
เราขอโทษที่เราต้องเซาซีนะ แต่เราแค่อยากรู้จริงๆว่าเธอรู้สึกยังไงอะ
บอกว่าไม่ได้รู้สึกอะไรไม่ได้อึดอัดอะไรไง
มานี่มาเดี๋ยวเราช่วย
ไม่ต้อง
มีอะไรกันเหรอลูก เฮ้ยตายแล้วมีนา เลือดออกอะลูกไปทำแผลก่อนปะ
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไร แผลนิดเดียวเอง แต่เราคิดอย่างนั้นจริงๆนะ ถ้าเธอชอบอะไร ไม่ชอบอะไร ก็บอกมาตามตรงสิ อย่างเรื่องดูเทนนิสเหมือนกัน ถ้าเธอไม่ชอบดู เธอจะฝืนตัวเองทำไม
แล้วถ้ามันไม่ใช่แค่เรื่องเทนนิสอะ ถ้าเราไม่ชอบทุกอย่างที่ชินชอบเลยอะ
ถ้าเขารักเธอ เขาก็ต้องยอมรับได้
แล้วถ้าเขาไม่ได้รักอะ
เพราะฟ้ากำลังปรวนแปร หรือใจฉันเองที่แปรปรวน ชีวิตกำลังปั่นป่วน เก็บงำเรื่องราว